สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะ เออมื้อนี้ วันหยังวันมันศุกร์วันเสาร์วันวันเสาร์เนาะมื้อนี้เนาะ วันเสาร์มื้อนี้ บางคนก็อาจที่สงสัยเนาะว่า เป็นหยังก็จังใส่เสื้อตั้งแต่ตัวเก่าๆแท้เพิ่นว่าอืมหาลางคนเพิ่นว่าว่า กะ สุดนี้เสื้อตัวนี้ก็ เป็นเสื้อเฮ็ดงานเนาะนี่อยู่หน้างานครับเสียหญ้า นี่ก็อยู่หน้างานอยู่เสียหญ้าออกที่ เฮ็ด แปลงปลูกผัก หรือว่าที่เฮ็ดเป็นโคกหนองนามินินั่นแหละน้อยๆ แต่ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นอีหยัง ลงมาเสียหญ้าเนาะแต่สุดนี้ก็ ใส่ ในมื้อแลงก็ซัก แล้วก็เอาเสื้อผ้าออกมาใส่ออกมาแต่บ้านมาถอดไว้แล้วก็มาใส่เสื้อตัวนี้ ใส่เฮ็ดงานเนาะ มันใส่เสื้อหญ้า นี่ก็ ใกล้สิแล้วแล้วละเสื้อหญ้าก็ได้นี่ นี่ก็พื้นที่ที่เฮ็ด ที่สิเฮ็ดเนาะก็สิ ลองเบิ่งว่าสิวาด วาดแผนผังออกมาเบิ่งว่ามันสิ เป็นในลักษณะใดมันสิเฮ็ดได้บ่ เพราะว่าหม้องนี้ครับ เป็น ซุ้มอัญชันแล้วเนาะ ที่ว่าเป็นซุ้มอัญชันแล้ว ที่ว่า เป็นอุโมงค์ครับไปเป็นอุโมงค์ อุโมงค์อัญชันเนาะ เป็นดอกไม้ดอกหยัง งาม นี่ก็สิยาว อัญชัน เป็นงามนะครับดอกอัญชัน อัญชันนี่ที่เป็นอัญชันแบบบ่แม่นดอกเดียวเป็นเป็นดอกกีบครับ นี่ดอกที่มันมีมีกีบหลายๆ หาลังพันก็สิเป็น เป็นดอกมีมีมีใบอันอันเดียวเป็นเป็นใบเดียวเนาะบ่บ่แม่นไม่บ่แม่นเป็นกีบแบบนี้เนาะ หาลังก็สิเป็นอันเดียว ตัวนี้สิเป็นกีบ เป็นกีบเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นมาสวยงาม นี่ก็สิ อ่ะท่านเฮ็ดงานก็เฮ็ดได้แต่ยามมื้อเช้ากับยาม มื้อแลง อ่าคันยาม เที่ยงๆสวยๆมามันก็แดดร้อนเนาะ แดดร้อนก็เฮาก็ เข้าห่มพักผ่อน แต่ดินกองนี้ก็ สองกองเอาลงไปสองกอง สองกองนี้สิเอาไป เสริม เสริมมองที่สิเฮ็ด ที่สิเฮ็ดอ่า โคกหนองนาจำลอง นี่คือคือมองสิเฮ็ดเนาะ เฮ็ดให้มันเป็นโน่นเป็นคลองหรือว่าเป็น คลองใส่ไก่เป็นหยังกะต้องค่อย ว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวสิวาด แผนวาดแผนผังออกมาจังค่อยสิลองเฮ็ดเบิ่งคันเฮ็ดได้กะคือว่าสิเฮ็ด คันเฮ็ดบ่ได้กะ บ่เฮ็ดเนาะครับเนาะอืม ก็ต้องเบิ่งในเดี๋ยวต้องเบิ่งพื้นที่ซะก่อนว่ามันสิเฮ็ดได้หรือเฮ็ดบ่ได้ ก็อาจสิเป็น ในความคิด ก็คือว่าสิเฮ็ด เป็นโคกหนองนาแบบจำลอง เฮ็ดน้อยๆ แล้วก็สิหาพวกต้นต้นไม้ยืนต้นนี้ก็คือจะต้นไม้ ต้นพะยุงต้น อ่าซากต้นแดงนี่เสียมาปลูกแต่ว่าก็สิบ่ให้มันต้นใหญ่เนาะเขาก็สิตัดออกตัดออกให้มันให้มันเป็นพุ่ม อ่าให้มันเป็นพุ่มเพราะว่าผมก็ อ่า เบิ่งอยู่ใน YouTube ศึกษามากก็มันก็เฮ็ดได้เนาะ แล้วก็เอาลวดมาดัดต้นมันให้มันงอๆมันก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ ก็ มันก็สิต้นบ่ใหญ่จังซี่นะก็สิเฮ็ดให้มันต้นประมาณ อ่าเพียงแอวเพียงแอวเฮานี่ ประมาณนี้เนาะ มองได้เป็นต้นไม้ยืนต้นก็ ใส่ลงไปมองได้เป็น อ่าไม้ ต้นกล้วยต้นหยังก็ใส่ลงไปจักหน่อย ต้นแล้วก็เป็น ผัก เนาะเป็นพวกกระชายจังซี่กระชายกับกระชายดำกระชายขาวจังซี่เป็น เป็นพืชที่มันอยู่เลียดินนะ แล้วก็ปลูกผักไปใส่กินน้ำแดงสินะครับ ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งคันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดคันเฮ็ดบ่ได้ก็สิบ่เฮ็ดเนาะ ก็ถ้าลองติดตามเบิ่งเนาะ อ่าใน ช่อง YouTube ของ อ้ายเซียง Official เนาะ ครับเปิดเปิดช่องใหม่ก็สิ นำสาระหรือว่านำความรู้มาแบ่งปันคันเฮ็ดได้ก็คือสิเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดก็สิลองผิดลองถูกอยู่คือกันเนาะอ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ แล้วจังค่อยติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะครับ นะขอบคุณที่รับชมรับฟังคันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ข้างหลังนี่เป็นป้าอัญชันเนาะ เป็นมะม่วงอัญชัน อ่านี่ อ่ะจังค่อย ติดตามเนาะครับเนาะอ่ะสำหรับคนที่เบิ่งก็ขอบคุณเนาะครับเนาะ ให้กำลังใจนะขอบคุณครับสวัสดีครับ